รีบลงคลิปมากเลย วันนี้อยู่ใน Roblox นะครับ ผมที่ผมใช้เวลานานเนี่ย ที่มันสี่โมงยี่สิบเอ็ดเนี่ย ผมไปดูซีรีส์ Skibidi Toilet ก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้มันมีช่องก๊อปนะครับ ขอให้ทุกคนช่วย report ด้วยนะครับ ผมเจอนะครับช่องหนึ่ง มันเป็นช่องให้ผมเพื่อนผมดูก่อน เนี่ยแบบเนี้ย ให้เวลานานๆ เขียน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 ไป เขียนให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ใครอยากจะเล่นก็ให้เขียนไว้ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าช่องไหนคือช่องก๊อปนะครับ นะ อี พี ที่ หกสิบแปด ของคุณฟักบูมเขายังไม่มานะครับ ดูนี่ เนี่ย ช่องก๊อปครับทุกคนเนี่ย คนกดติดตามแค่พันเดียวเองเนี่ยเขาเขียนว่าคุณฟักบูมคือเขาก๊อปของคุณฟักบูมไปเลย การดูแค่หลักพันเอง ไม่จริงนะครับ อย่าไปดูของปลอม เนี่ยเขาก๊อปของคุณคุณเดอะฟุงนายฟักบูมนะครับเนี่ย เขาก๊อปอ่ะ ทุกคนทุกคนจะให้แบนยังไงดี เล่นต่อจากวิดีโอ ไม่ได้อ่ะ คือผมปล่อยไว้ไม่ได้นะครับทุกคน ทุกคนฝากมา report ด้วยนะครับ ก็เขาก๊อปช่องคุณฟักบูมนะครับ วิดีโอแค่สิบรายการเอง ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุมนุมไม่มีอีก เดี๋ยวนะครับ report อยู่ไหน ความช่วยเหลือและความคิดเห็น รายงานผู้ใช้ โอเค ไม่ได้เหรอ รายงานผู้ใช้ นี่ไง คือจะให้ผมเอาอันไหนดีนะครับ แปลและกโองโกงมั้งไม่รู้อ่านไม่ออก อ่านได้นิดหน่อย เพื่อนผมก็รู้ น่าจะอันเนี้ย เพราะเขาเขาให้หมดเลยทุกคน เขาก๊อปหมดเลยอะ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ผมเอานี้ เขาก๊อปเดอะคุณอาฟักบูมนะครับเนี่ย ก๊อปทั้งนั้น เดี๋ยวถ้าคุณนายฟักบูมเขารู้ มาเดี๋ยวไปดูอีกทีกันทุกคน ผมก็รายงานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะมาอีกทีนึงก็ว่าจะให้ไปเล่นแมปที่ผมลงก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันภาพมันเสียงมันซ้อนวิ่งวิ่งวิ่งไหม เพราะผมพอเวลาผมเปิดเนี่ย อันเนี้ยผมบอกไว้ก่อนนะ อันนี้ที่ผมเขียนว่า part สองเนี่ย อันนี้คือ part สอง เนี่ย อันนี้คือ อี พี สอง เอ่อแป๊บนึงนะ มันเขียนยาก เอ้า เนี่ย อันนี้คือ อี พี สองนะครับ อันเนี้ย อันนี้คือ อี พี หนึ่ง เปลี่ยนให้เป็นหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว มันเป็น อี พี หนึ่งนะครับ ทุกคนห้ามเข้าใจผิดเลย แก้ไข แก้ไข อี พี สอง เป็น อี พี หนึ่ง อันเนี้ยผมลง ผมลงที่หลังไงทุกคน อันเนี้ย อี พี สอง เนี่ย อันนี้ อี พี สอง อันเนี้ยมันพอเวลาเนี่ยมันเขียนให้นะครับ อี พี สอง ผมก็จะมาบอกไว้ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาลงคลิปนะครับ ผมไม่อยากลงคลิปเลย ผมบอกเลยนะครับ ผมไม่ลงคลิป ผมจะเลิก ผมจะไม่ลงคลิปตั้งแต่วัน ยี่สิบแปดแล้วหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์มาหนึ่งสัปดาห์นานหน่อย นานหน่อยแต่ก็ต้องอดทนนะครับทุกคน เพราะมันเล่นไม่ได้ มีแบบหนึ่งมันเล่นไม่ได้ แบบเนี้ยผม ผมจะหาวิธีฟาร์ม ฟาร์มจนกว่ามันจะสำเร็จนะครับ วันนี้เรา มันผมงงกับอันเนี้ย เนี่ย ผมไม่อยากจะลงด้วยนะครับ ผมบอกเลยอันเนี้ย ผมไม่อยากจะลงไอ้หนึ่งหมื่นเนี่ย ไม่อยากจะลงด้วยอะ เพราะเห็นว่ามัน มันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ตอนแรกผมช่องผมอะ ช่องผมมันมันถูกปิดกั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้กู้ขึ้นมาได้กลายเป็นหลักแสนอะ โอ้ทุกคน ผมทำคลิปเนี่ย ไม่ถึงหลักแสนนะ ผู้ติดตามเมื่อไหร่จะร้อยเนี่ย ผมจะฉลองซะหน่อย อะไรอะ อายุ อายุสิบแปดปี โห เป็นส่วนน้อยว่ะ สิบแปด ยี่สิบสี่ ผู้ชายเป็นส่วนใหญ่เออดี ผู้ใช้ ระบุ อะไรสักอย่าง ไทย เอาว่ะเย้ทุกคน ชาวไทยทั้งนั้นเลยว่ะ เอาจริงเหรอทุกคน มันเป็นชาวไทยเหรอ เวียดนามก็มา เม็กซิโกก็มา ผมยังไม่รู้เลยมันมีชาวเม็กซิโกด้วย อะไรวะ ส่วนมากดูอันนี้ อันนี้คือผมงง ผมอยากรู้ว่าทำไมทุกคนเขาชอบดูกับคลิปนี้จังเลย เนี่ย กดไลค์กันนะเพื่ออะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้ อันนี้ผม อันนี้เพื่อนผม อันนี้เนี่ยเพื่อนผมเพื่อนผม ผมให้คนนี้เป็น วี ไอ พี นะครับเนี่ย วี ไอ พี บอกเลยว่า วี I เขียนไว้เลยนะครับ P เขียนต่อหน้าเลยนะครับ ผมจะลงคลิปแล้ว มาต้องรอหน่อยแล้วตอบไม่ได้นะครับ ผมอ่านไม่ได้ด้วย เพราะว่ายังไม่ค่อยอ่านบางทีอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก หนึ่งรายการเนาะอันนี้คือไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มี ผมต้องการอย่างเดียวก็คือ เนี่ย ดูเห็นไหมครับทุกคน เนี่ย มันเต็มกันไปหมดเลย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เขียนมาทำไม อาร์ ไอ พี ยังพอรู้หน่อย ไปนะครับทุกคน ผมจะลงคลิปแล้ว เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งนะครับ รอสักแป๊บเดียว โอเค ต่อไปเนี่ย ผมเวลาผมอัดคลิปผมใช้ไอ้รูปบวกตรงกลางเนี่ย ตรงกลางนี่นะครับทุกคน ถ้าอยากจะ อ่า ยังไงอะเอา เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะอ่ะ เอาหายไปไหน มันมันเว้นกัน เว้นเพื่ออะไร เว้นเพื่อเอียง เอาหายอีกแล้ว เว้นอีกแล้ว เว้นทำไม ไปทุกคน เอาก็ไว้กันแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนแบบไอ้ที่ผมเล่นอ่ะไม่มีอะไรมากเลย ก็เว้นแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมอย่าเอ้ยทุกคน อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งไป อย่าลืมกดไลค์ อะไรวะ อ๋อ นี่ของ ไม่ใช่ของคุณฟักบูมด้วย อันเนี้ย ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ของปลอม คุณฟักบูมเขายังไม่ลงเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้ช่องแท้นะครับ ช่องแท้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ให้เลย ช่องแท้จะต้องมีรูปหน่วย Cameraman อยู่ตรงนี้ตรงกลาง แล้วต้องมีอันนี้ด้วย นี่ทุกคนต้องมีระบุแบบนี้นะครับ ก็มันจะมีช่องปลอม ถ้ามาแบนผมก็ผมก็แบนกลับได้นะครับ เพราะว่ามันเนี่ยฮะ ทำไมทุกคนเขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้อยู่อเมริกา ผมไปดูช่องอื่นแล้วเขาบอกไม่ได้อยู่อเมริกา ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ บ๊ายบาย